วันนี้แดดดีจริงๆนะครับ รถเลอะมาก็อยากจะเข้ามาล้างนะครับ แต่ทีนี้อยากทำความสะอาดกระจกด้วยแต่ติดตรงปัดน้ำฝนมันยกไม่ขึ้นนี่นะสิทำยังไงกันดี ตามมาดูเลยครับ วิธีง่ายๆเอง ครับสำหรับวิธียกก้านปัดน้ำฝนของ Civic นะครับง่ายมากๆเลย หลังจากที่เราดับเครื่องยนต์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม Start นะครับ ลงสองครั้งนะครับ ให้ไฟอยู่ตำแหน่ง on นะครับ ไฟหน้าปัดจะติดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการดับนะครับ ภายใน สิบ วินะครับ ตรงก้านปัดน้ำฝนนะครับ ดึงขึ้นค้างไว้นะครับ สองถึงสาม วินาทีนะครับ ก้านปัดน้ำฝนของเราก็จะตั้งขึ้นแบบนี้เลยครับ ครับ เมื่อก้านปัดน้ำฝนนะครับ ยกขึ้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการดึงขึ้นนะครับ ตั้งได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้เราจะทำความสะอาดหรือเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะครับ ก็ได้ตามใจเราเลยครับ ถ้าเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็พับเก็บลงนะครับ สำหรับการทำให้ปัดน้ำฝนนะครับ พับลงไปนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูข้างในต่อครับ สำหรับวิธีเก็บก้านปัดน้ำฝนนะครับ ให้กดปุ่ม สตาร์ทนะครับ ให้ไฟตำแหน่งนะครับ เป็นหน้าปัด on นะครับ ดึงก้านปัดน้ำฝนนะครับ ขึ้นนะครับหนึ่งครั้ง ก้านปัดน้ำฝนก็จะถูกพับเก็บยังตำแหน่งเดิมเลยครับ เป็นยังไงครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับสำหรับวิธียกก้านปัดน้ำฝนนะครับ ในส่วนของอาทิตย์หน้านะครับ เราจะมาทำอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามให้โอด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ